แหวนแก้วปวกเขียวซาชัดร่วมกับปวกทองค่ะ เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ แก้วเม็ดนี้มีขนาดเม็ดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าคูณหนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรค่ะ เป็นแก้วเม็ดที่เจียค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เรามองด้านข้างเราจะเห็นค่ะว่ามีการเจียที่นูนสูงค่ะ วัดได้ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรค่ะ เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือน เอ่อ ใส่นิ้วชี้หรือว่านิ้วกลางนะคะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทรงเรือนแข็งแรงเป็นงานขึ้นมือค่ะ เนื้อแก้วเม็ดนี้นะคะเขาจะใสมากๆเลยค่ะ และมีการเจียที่นูนสูงนะคะ มองลอดเข้าไปเราจะเห็นว่ามีปวกเขียวที่ชัดเจนเป็นสีเขียวเข้มๆค่ะ และมีปวกทองที่ค่อนข้างจะเต็มเม็ดเลยนะคะ ด้านล่างค่ะ จะเห็นว่าปวกเขียวลอยฟูนะคะ อยู่เหนือปวกทองมีความสวยงาม ถ้าหากท่านใดนะคะชื่นชอบและรอคอยเม็ดแก้วที่มีขนาดเจียที่นูนๆสูงแบบนี้นะคะ ดูโดดเด่นมากเลยทีเดียวค่ะ และด้วยตัวเรือนที่แข็งแรงนะคะ ตัวเรือนรับกับเม็ดแก้วที่สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะคะ เราจะเห็นค่ะว่าเนื้อแก้วใสมากๆ และมองลอดเข้าไปนะคะ เราจะเห็นว่ามีมลทินแร่ที่ชัดเจนสวยงามค่ะ ถ้านำมาสะท้อนกับแสงเราจะเห็นค่ะว่ามีประกายสีเงินวิบวับสะท้อนออกมาให้เห็นนะคะ นั่นก็คือทรายเงินนั่นเองค่ะ แก้วเม็ดนี้ใสมากเลยค่ะ สวยใสไร้ตำหนินะคะ ถ้าหากท่านใดชื่นชอบแหวนวงนี้สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้กับแอดมินโดยตรงค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ